อ่าอย่างแรกเลยครับช่วงล่างอะครับ
ตีราคาค่าซ่อมสูงเกินจริง อธิบายในมุมประกันก่อน มันเป็นยังไง ใครผิดใครถูก ด้วยอุบัติเหตุความเสียหายเพียงเล็กน้อย ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเข้ามาเยอะนะ คนก็เริ่มใช้เยอะขึ้น ก็เริ่มมีปัญหา เริ่มไปชนเฉียวชน เริ่มมีปัญหาในการซ่อมมากขึ้น แล้วก็มีการปัญหาในการเคลมประกัน ปัญหาที่ตีราคาค่าซ่อมสูงเกินจริง ซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็เลยเป็นปัญหาที่คุยกันไม่จบนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drama EV นะครับ ซึ่งวันนี้นะเป็นตอนแรกนะที่เราจะมาคุยเรื่องของเคสปัญหาดราม่าการชนหนักการเคลมประกันปัญหานะครับที่มันเคลียร์ไม่จบนะ เพราะว่าผมก็ได้รับการแจ้งเคสนะสำหรับคนที่ใช้รถนะ โดยเฉพาะวันนี้เราพูดถึงเคส Ora Good Cat นะครับ เพราะว่าคนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีมาตรการส่งเสริมของรัฐเนาะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากมาคุยว่าเฮ้ยเนี่ยส่วนใหญ่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ และส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นจากการนำเข้าทั้งคัน ดังนั้นวันนี้โดยเฉพาะค่ายน้องใหม่เนี่ยยังไม่ได้มีโรงงานผลิตในประเทศไทย ยังไม่มีอะไหล่นะครับ ดังนั้นเรื่องอะไหล่เนี่ยเวลาเฉี่ยวชนธรรมดากันชนอะไรเงี้ยมันมี part ให้เปลี่ยนแต่ถ้าชนหนักปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ แบตเตอรี่นะครับที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่นะฮะซึ่งวันนี้ผมก็เลยคุยกันทั้งเจ้าของเคสนะครับอ่าแล้วก็มีวันนี้นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคุยคนเดียวนะก็มีน้องนะครับที่เขามีความรู้ด้านประกันนะฮะนะครับแล้วก็วันนี้นะเรามีเคสจริงๆเข้ามาคุยในรายการด้วยนะครับเพื่อจะได้เข้าใจปัญหาเนาะนะดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยแบบทีละประเด็นนะครับคลี่ประเด็นแล้วมาดูว่ามันเป็นยังไงใครผิดใครถูกตกลงแล้วมันเป็นแบบไหนพูดแล้วนะฮะก็ขอเชิญนะครับน้องเติ้ลนะครับจากทางไพรซ่ามันนี่นะครับนะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นผู้คร่ำวอดนะอ่ามีความรู้ประกันพอสมควรนะน้องเติ้ลเองก็พาผมไปคุยกับคปภ.มาแล้วนะถ้าใครได้ดูคลิปคปภ.นะฮะวันนี้นะฮะเราก็เลยจะมาคุยกันว่าอย่างเคสนะฮะประกันนะครับล่าสุดเนี่ยเราก็เห็นมีทั้งชนเนี่ยโดยเฉพาะปัญหาการชนหนักเนี่ยเจอปัญหาเยอะมากถูกไหม
ใช่ครับ
เอออ่ามีทั้งชนแล้วต้องเปลี่ยนชุดมอเตอร์ทั้งชุดอ่า
อืม
มีชนแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งชุดทำไม
อืม ใช่ครับ
อ่ะเรามาเริ่มจากประเด็นแรกก่อนว่า
อืม
รถมีแบตเตอรี่รับประกันค่ายรถบอกเอ้ยรับประกันแบตเตอรี่แปดปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลแต่เคสนั้นนะขับไปเนี่ยเลี้ยวผิดจังหวะนะครับแบตเตอรี่ไปขูดใต้ท้องเยินเลยนะฮะ
ครับ อืม
ก็เลยบอกว่าเอ้าอย่างนี้ค่ายรถก็ต้องดูแลรับประกันหรือเปล่าเอาเคสนี้ก่อนนี่คือยังไงครับ
อืม อันนี้ให้ผมอธิบายเนาะอันนี้
อ่าอ่าอธิบายก่อนนะฮะ
ก็อย่างอย่างนี้ก่อนนะครับ คือเราต้องแยกระหว่าง warranty กับ insurance ก่อน
อ่าเราเรียกว่าประกันคุณภาพสินค้านั่นก็คือ warranty นะครับส่วนประกันอุบัติเหตุเราเรียกว่าประกันภัยรถไฟฟ้าหรือประกันอุบัติเหตุรถยนต์นะครับอ่า
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นประกันรถยนต์มันก็จะทำหน้าที่ต่างจาก warranty ตรงที่ว่าจะคุ้มครองอุบัติเหตุเท่านั้น
ครับ อ่า
ว่ามีคนถามเรื่อยๆเลยนะว่าแบบถ้าสมมุติว่าเราทำประกันรถยนต์แล้วเครื่องยนต์ขัดข้องประกันคุ้มครองไหม
อ่า
อ่าอันเนี้ยประกันไม่คุ้มครองนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุถ้าเครื่องยนต์ขัดข้อง
อืม อ่า
แล้วเกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยโอเคประกันคุ้มครองแต่ถ้าเครื่องยนต์ขัดข้องเองเนี่ยอ่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วประกันรถยนต์ก็ไม่คุ้มครองนะครับอืม
โอเค อ่าโอเคอันนี้เคสที่ติดตามเข้ามานะคือตัวรถเนี่ยไปชนนะครับชนกับตัวเสาอ่านะครับอ่าแล้วปรากฏว่าระบบขับเคลื่อนมีปัญหาเออคือชนแล้วแบบแล้วเขาก็บอกว่าเอ้าระบบขับเคลื่อนมีปัญหาเพลาขับมีปัญหาแล้วกลายเป็นว่าประกันไม่ยอมบอกว่าอ้าวชนตรงไหนก็เสียตรงนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตโทรหาเจ้าของเคสอยากให้เขาเล่าก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมายังไงแบบไหนนะครับอ่าสวัสดีครับเจ้าของรถตัวจริงชื่ออะไรนะครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเอครับ
อ๋อคุณเอนะครับผมเวลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าคุณเวลผมเวลจาก
ครับ
Welldone Guarantee นะวันนี้คุณเออยู่ในรายการ
ครับ
Drama EV นะครับผมอยากรู้ว่าตอนที่รถน้องแมวนะฮะมันไปชนเนี่ยนะครับอันนี้คือชนแรงแค่ไหนมันทำไมเกิดการชนอ่ะบอกหน่อยนิดนึงครับ
ครับผม เอ่อจากที่ชนเนี่ยก็ประมาณที่ขับประมาณสักหกสิบนะครับแล้วก็ที่ชนเนี่ยก็คือเผอิญว่ามันมีเป็นเอ่อทางสี่แยกเนาะแล้วสี่แยกนั้นน่ะไม่มีไฟแดงนะครับก็เหมือนกับมันบังสายตาด้วยก็เลยก็เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นนะครับแล้วทีเนี้ยเขาก็ชนฝั่งเอ่อฝั่งคนขับเราเนี่ยนะครับแล้วก็ไถรถเราก็คือไถไปเอ่อชนกับเสาเหมือนเสาเสาที่มองกระจกมองทางอะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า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 ผมเห็นแล้วโอเค
อ่านั่นแหละครับ อ่าก็คิดในใจว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าวันแรกเนี่ยพอเราประสานงานอะไรไปปุ๊บเนี่ยเรื่องเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเรื่องคู่กรณีแล้วก็อ่าเรื่องอ่าตำรวจอะไรเสร็จหมดปุ๊บเนี่ยเราก็โทรหาที่ศูนย์เอ่อของเกตวอลครับ
ครับไม่ต้องบอกชื่อศูนย์ก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
อ่าซึ่ง ซึ่ง ครับผม
<laughs> ครับโอเค
ซึ่งอ่าเรา call ไปที่ call center ครับนะครับ
อ่า
เราได้รับการประสานงานดีมากเราอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าเราประทับใจคือเราติดต่อไปปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
แป๊บเดียวเลยนะครับ
ครับครับ
ก็เตรียมพร้อมอะไรเรียบร้อยนะครับ
มันก็ดูโอเคนี่แล้วไม่เห็นดูไม่เห็นน่าจะมีปัญหาเลยอ่ะเออก็คิดว่าเอ้ยก็แค่ชนเออก็แค่อ่ะ
ใช่ใช่
call center รับเรื่องก็เปลี่ยนอะไรสิอ่าเขาประเมินว่าอะไรบ้างครับประเมินว่าเสียหายตรงไหนบ้าง
ก็ อ่าอย่างแรกเลยครับช่วงล่างครับช่วงล่างฝั่งที่เป็นฝั่งคนขับครับ
อ่า
ตั้งแต่ล้อไปครับอ่าพังหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็กันชนกันชนเนี่ยนี่ไม่ต้องพูดถึง
อ่าอ่า
แล้วก็พว ไฟนี่ก็แตกอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็ข้างในจะเป็นพวก
เพลาขับเหรอ
อะไรเขาเรียก heat exchanger ครับนั่นแหละครับ อันนั้นก็มีมีมีส่วนเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เพลาขับ อันนั้นก็อยู่แล้วครับ
อ่า
ก็โอเค ก็ดูแล้วก็คืออ่ะเราก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ
อ่าก็เขา
ตกใจนิดหน่อย แต่ว่า
อ่า
อ่าเสียหายก็คือค่อนข้างเยอะ ก็คือสรุปนะครับ
ครับ
ก็คือว่าคนอ่ะ safe แต่รถอ่ะไปเยอะเลย
ต้องอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องบอกคนทางบ้านก่อนนะครับว่า Ora Good Cat เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าถูกไหม
ถูกต้องครับ
ก็คือมอเตอร์จะอยู่ด้านหน้าเออ
ครับ ใช่ครับ
เอาแล้วเขาบอกว่าก็ก็ชนเพลาขับก็เปลี่ยนช่วงล่างดิเปลี่ยนเพลาขับก็จบแล้วนี่แล้วทำไมมันมันไม่จบอ่ะอ่า
เพราะว่าเราจะมีดราม่าตอนที่แบบว่าเฮ้ยมี list รายการประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณสี่สิบห้าสิบรายการที่ต้องเปลี่ยนมัน พอเราเริ่มเคลมไปครับปรากฏว่าอ่าเริ่มมาละ
อ่ะครับ ทำไมอ่ะ
อาทิตย์ผ่านไปสองอาทิตย์ผ่านไป
อ่า
เอ่อ spare part ไม่มีครับ อันนี้คือจุดแรกเลย
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้ามันมี service after sale ครับมันต้องมีแล้วครับถูกไหมครับ
ครับ อ่าอ่า
ทีนี้ปรากฏว่าบาง part เนี่ยไม่มีเลย
ใช่แน่นอนผมผมบอกเลยว่าไอ้ไอ้รายที่เป็นระบบ power train ไม่มีเลยครับเพราะว่าเขายังไม่ได้คิดจะสต็อกครับ
แล้วก็เราก็ตามกันเยอะเลยทีนี้
สั่งไม่ได้อีก
ก็
รหัสท้ายนี้ก็สั่งไม่ได้
ใช่ครับไม่ได้
อ่า
ใช่ครับ
รถจอดไปกี่อาทิตย์
ผ่านไปประมาณสักเกือบเดือนครับ เกือบเดือนละ
เกือบเดือน
ครับผมทีนี้ก็เลยประสานงานหาช่องทางว่าเออจะทำยังไงให้เข้าไปได้
ครับ
ว่าคุยถึง Great Wall สำนักงานใหญ่ปรากฏว่าเออเราโชคดีเรามีช่องทางก็ต้องขอบคุณพลังโซเชียลครับที่เป็นกลุ่มของเราอะครับ
อ่า
ORA เขาเรียกว่า ORA ประเทศไทยเนาะ
ครับ
ที่แบบเออ inbox มาแล้วก็นู่นนี่นั่นประสานงานมา ก็ยอมรับเขาใส่ใจเหมือนกัน แต่ว่า
อ่า
อ่าในเรื่องของอ่าการที่แบบเออเราเป็นผู้เสียหายเนาะเราก็อยากได้ของที่แบบเร็วอ่าทีนี้เราได้อ่าจากที่เคลมครั้งแรกที่ผมเล่าไปนะครับ
อ่า
ห้าสิบรายการเนี่ยผมได้ครบแล้วนะ
อ่า อ่าครบแล้ว
ได้ครบแล้วอ่าทีนี้ประมาณสัก
อ่า ก็ดูจะโอเคแล้ว
ใช่หนึ่งเดือนกับอีกสองสัปดาห์ละ
ครับ
ก็เริ่มประกอบแล้วครับ เริ่มประกอบแล้ว
อ่า
พอประกอบเสร็จปุ๊บอ้าวอ่ะตัวหลักเลย ตัวเพลาเนี่ยถอดไม่ออกครับ อันนี้ดราม่าที่สามมาละ
โอ้โห
พอถอดไม่ออกเสร็จปุ๊บ
อ่า
อ่าทีนี้แหละเป็นเรื่องเลยเฮ้ยไอ้ตรงที่ประกอบรถเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงถอดไม่ออกแล้วเขาผ่าเลยครับ
อ่า ครับ
พอผ่าเสร็จปุ๊บก็ถอดออกมาดูก็อ่ามันพังนี่อะไรเงี้ยอ๋อเพลาขับมันพังมันก็เลยถอดไม่ออก
อ่า ครับ
เออ ทีนี้ดราม่าต่อมาก็ ก็เลยจะเคลมไปที่ประกันพอเขียนไปปุ๊บประกันก็บอกเอ้าผมไม่ได้ให้ผ่าเครื่องนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นคือดราม่าก็เลยบอกว่า เราต้องการที่จะดูชิ้นส่วนที่มันหักแต่ทำไมคุณไปทำอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่มันพังไปด้วยก็คือเครื่องยนต์
อ่า อ่า
เพราะว่าอย่างที่คุณเบล
ก็คือกลายว่าต้องเคลมจากตอนแรกแค่เพลาก็ต้องเคลมทั้งทั้งชุดเลยถูกไหม
แจ้ง ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับโอเค
ทีนี้อันนี้แหละครับดราม่าตรงนี้คือหนักสุดละก็คือว่าเฮ้ยเราก็ไม่รู้จะหาใครเพราะว่ามันเหมือนเป็นโยนไปโยนมาว่าอ้าวผมก็ไม่ได้บอกให้คุณผ่าผมแค่บอกไว้ว่าให้คุณถอดออกอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าโอเคโอเค โอ้โหครับครับ
อ่าครับผม
นะครับอ่า โอเคแล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับจากตรงนี้
สุดท้ายก็คือช่วยคุยกับ Great Wall อะไรเงี้ยครับก็อ่าหลังจากนั้นมาครับเรื่องเดินเร็วมากครับก็
อ่า
ผมคาดว่าไม่น่าเกินไม่น่าเกินอาทิตย์หนึ่งครับจากที่จากที่คุณเวลโทรแจ้งครับ
ตอนนั้นตอนนั้นกี่เดือนแล้วจากชนตอนแรกไอ้จนมาที่มาที่ผมไปประสานนะ
สอง สองเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ
สองเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์โอ้
ใช่จากจากที่ผมแจ้งคือหนึ่งเดือนอ่าหนึ่งเดือนประมาณบวกอีกสองสัปดาห์เนาะที่แบบว่าได้ได้
อ่า ครับ
part มาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเค
อ่าทีนี้พอไปเกิดไอ้เรื่องการผ่าเครื่องก็ไปกันใหญ่ละ
อ่าอ่าโอเค
ทีนี้พอ
แล้วตอนนี้คือได้รถเรียบร้อยแล้วเสร็จไหม
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็เอามาใช้งานแล้วนะครับ
อ่า โอ้อันนี้ก็คือประกันครอบคลุมหมดไม่มีจ่ายเพิ่มถูกไหมวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นมันไม่เหมือนรถน้ำมันคือมันเป็นโมดูลโมดูลมันมีโมดูลมอเตอร์โมดูลแบตเตอรี่นะครับซึ่งวันนี้เรานำเข้ามาทั้งคันประเทศไทยก็เป็นเหมือนหนึ่ง dealer เป็นที่เป็นแบบ dealer มาขายในประเทศแหละฉะนั้นวันนี้ถ้าจะไปแกะอะไรเนี่ยคือบ้านเราเนี่ยมันต้องมีการ train นะมันเหมือนศูนย์ Apple อ่ะคุณจะไปแกะเครื่อง Apple ออกมาแล้วคุณไม่ได้ authorize ในการแกะหรืออนุญาตว่าคุณ training มาแล้วคุณจะแกะส่วนนี้ได้ บริษัทแม่ไม่รับประกัน
อือฮึ
อันนี้อันนี้ผมพูดให้ฟังว่าอันนี้ผมไปคุยกับเขามา เออฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าไหนเปลี่ยนยกชิ้นได้เขาเปลี่ยนยกชิ้นแต่ถ้าจะต้องรื้อซ่อมเฉพาะชิ้นเนี่ยถ้าไม่ได้รับ authorize แกะไม่ได้ เพราะมีปัญหาเรื่องการรับประกันกับบริษัทแม่เพราะวันนี้เรายังต้องยอมรับว่าเรายังไม่มีโรงงานผลิตในประเทศถ้าเรามีโรงงานผลิตในประเทศแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ปัญหาพวกนี้จะคลี่คลาย นะครับโอเคสำหรับเคสนี้นะก็ยินดีด้วยนะฮะกับคุณยุ้ยแล้วก็คุณเอนะฮะที่ได้รถกลับไปแล้ว เนาะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นเคสหนึ่งที่หลายคนก็แท็กผมเข้ามานะครับโอ้ยมันไม่จบนะแล้วผมก็ได้ประสานมาจากในกลุ่มต้องขอบคุณทางกลุ่ม ORA Good Cat Thailand แล้วก็คุณอุ๋ยด้วยนะครับที่ช่วยตามมาตามแท็กหาผมนะแล้วบอกเอ้ยช่วยประสานให้นะครับนี้ถามในมุมของประกันหน่อย ปีหน้าก็เสียเบี้ยมันเลยดิแพงขึ้นแน่นอน
ครับ อ่าหลายๆคนแบบสงสัยนะว่าแบบปีหน้าโหเบี้ยห้าหมื่นเลยหรือเปล่าใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าคือไม่ว่าจะเคลมเยอะเท่าไหร่อ่ะสูงสุดอะครับเบี้ยปีหน้ามันจะขึ้นไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
สูงสุดมันจะเกินไม่ไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าขึ้นแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนเจ้าแล้วล่ะประกันอ่ะ
อ่าฮะ แล้ววันนี้มันมีเจ้าให้เลือกเยอะยังอ่ะถ้าเกิดสมมติอ่ะปีพี่เขาพี่ใช้พี่เอพี่ยุ้ยบอกโอ้ใช้แล้วประกันปีหน้าแพงขึ้นเปลี่ยนยังมีเจ้าให้เลือกใช่ไหม
ปัจจุบันน่ะถ้าเจ้าเจ้าใหญ่ๆนะเจ้าใหญ่ๆอาจจะมียังมีไม่เยอะแต่ถ้าเป็นเจ้าที่ระดับกลางๆเล็กๆอะครับก็มีบ้าง นะครับก็มีบ้าง
อ่าอ่า ประมาณสักสามสี่เจ้าได้ไหมตอนนี้
จาก ไอตอนนู้นที่เราคุยกันประมาณสามสี่เจ้าเนาะตอนนี้เริ่มขึ้นมาละห้าหกเจ้ามีอยู่ครับ
อ่า อ่าก็เหลือว่ามีตัวเลือกไงก็ถือว่ามีตัวเลือกให้เลือกเยอะขึ้น
ใช่ใช่แต่ก็ต้องต้องบอกว่าก็ควรจะเลือกบริษัทประกันกันดีๆด้วยอันนี้เตือนกันด้วยนะครับ
อ่า ครับ อ่าโอเค สำหรับเคสนี้นะผมพยายามติดต่อเจ้าของเคสนะเจ้าของเคสติดต่อไม่ได้นะครับก็เลยอ่ะผมเลยเก็บรายละเอียดมานะครับเอามาคุยนะครับเขาบอกว่าเจ้าของเคสเนี่ยก็คือเขาขับรถนะครับแล้วไปเลี้ยวผิดหรือท่าไหนเนี่ย กล่องแบตเยินขนาดนี้นะฮะถลอกเลยนะครับนี่นี่นี่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดนะฮะนี่เขาบอกว่าชนจริงๆเนี่ย เขาเริ่มแจ้งนะยี่สิบสี่นะครับแล้วก็จนเคสเนี่ยมาที่ยี่สิบแปดซึ่งอันนี้เขาที่เขาขับเนี่ยเป็น Ora Good Cat รุ่นห้าร้อย Ultra นะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่าประกันชั้นหนึ่งมีมาให้อยู่แล้วนะครับซึ่งพอเขาขับรถไปเนี่ยเขาเอารถไปตรวจเช็คนะฮะ ทาง Great Wall บอกว่าเฮ้ย เนี่ย แบตเตอรี่นะครับจะต้องเปลี่ยนอ่าจะต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันมีการพังเคสแบตเตอรี่มีการพังนะครับต้องบอกว่าอย่างอย่างเคสแบตเตอรี่เนี่ยมันมีความซีเรียสตรงที่ว่าเราเรียกว่าแบตเตอรี่แพ็คแล้วกัน ต้องบอกว่าแบตเตอรี่แพ็คมีค่า ไอ พี หกเจ็ด นะก็คือจมน้ำได้ลึกหนึ่งเมตรไม่เกินครึ่งนะครึ่งชั่วโมงนะครับถ้ามันมีรูรั่วน้ำเข้าได้อากาศเข้าได้ฝุ่นเข้าได้มีปัญหากับแบตเตอรี่แน่นอนนะครับซึ่งค่าเปลี่ยนแบตเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าประกันเนี่ยบอกว่าแจ้งให้พิจารณาคืนทุนประกันที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คือตีเป็นซากนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ค่าซ่อมอ่าเดี๋ยวผมเปิดไปที่ไอตัวนี้นะฮะเบี้ยประกันนะครับเขาก็เลยเกิดการช็อกว่าเอ้าซื้อรถมาราคา เก้าแสน แล้วทำไมอยู่ๆมาตีเป็นซาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับก็คือซ่อมเกินมูลค่าแบตเตอรี่เขาบอกมันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะฮะก็เลยอยากให้ อธิบายในมุมประกันก่อนว่าทำไมอย่างนั้นครับ คือต้องบอกว่าเบี้ยประกันเนี่ยตอนนี้ที่คุยกันนะครับก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าตัวทุนประกันถูกไหมท
ครับ
ี่
ครับ
คุ้มครอง ซึ่งมันจะทุนประกันเนี่ยมันจะมีรถรุ่นที่คุณซื้อก่อนที่มาตรการรัฐจะออกก็คือซื้อราคาเต็มอันนั้นทุนประกันจะสูงกว่า
อืม
ถูกไหม
อืม ใช่ครับเพราะว่าอันนั้นซื้อราคาเต็ม
แต่ถ้ามันมีอีก อีกกลุ่มหนึ่งก็คือซื้อหลังจากประกาศน่าจะเป็นหลังประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนาเนี่ยที่ซื้อว่าเอ้ยได้รับมาตรการส่วนลดแล้วอันนี้ทุนประกันจะไม่เท่ากันแยกสองเคสก่อน
อืม
นะครับเพื่อบางคนบอกเอ้ยทำไมทุนประกันไม่เท่ากันเพราะว่าเขาคิดทุนประกันที่ราคารถซึ่งถ้ารถที่ซื้อไม่ได้มาตรการส่วนลดแล้วทุนประกันจะถูกลง อ่ะทีนี้พี่ถามหน่อยว่าพอไปชนปุ้งแบตเตอรี่มีปัญหาเนี่ย
ใช่
ทำไม เขาบอกโอ้ต้องเปลี่ยนแบตใหม่ค่าแบตแพงมากเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันตีเป็นซากเลยคือทุนประกันที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น เอ้าคนก็เลยบอกเอ้าประกันชั้นหนึ่งไม่ใช่หรอทำไมไม่ได้ราคาเต็มทำไมได้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น วะเอาเริ่มของตรงนี้ก่อนอยากรู้
อา เอา เอา เอาเคส เอากรณีที่ว่าทำไมไม่ได้ทุนประกันเต็มก่อนแล้วกัน นะครับ
อ่ะ
อืม คือ คือทุนประกันรถยนต์เนี่ย มัน เวลาเราไปทำประกันกับ อ่า บริษัทประกันอะนะครับ มันจะมีระบุไว้เลยครับว่า เวลาทุนประกันเนี่ยจะได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาซื้อขาย
อันนี้ทั้งรถน้ำมันและรถไฟฟ้าถูกไหม
ทั้งรถน้ำมันและรถไฟฟ้า ใช่ครับ ทั้งรถน้ำมันและรถไฟฟ้าเลย
อ่า
คือ คือจะใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาซื้อขาย
อันนี้คือครอบคลุมหมดตามคปภที่กำหนดถูกไหม
กคปภ. กำหนดไว้เลยครับ ใช่
อ่ะโอเคจะได้เคลียร์เปราะนี้ก่อนนะครับนั่นหมายความว่าคันนี้เนี่ยราคา
อืม
เก้าแสน กว่าๆ เก้าแสน ปลายๆ เจ็ด เจ็ดแสนเจ็ด เนี่ยก็คือที่ทุนประกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมของราคารถ
ใช่ครับ
อ่า เจ็ดแสนเจ็ด นะครับอ่าหารอ่าจุดแปด เก้าแสนหก สองหมื่นสองพันนะครับราคาเหลือ เก้าแสนหก อ่ะทีนี้ก็หมายความว่าถ้าสมมติรถซ่อมไม่ได้คือเอาซากคืนไปคุณเอาเงินเต็มไปเลยไปซื้อคันใหม่
ใช่ ซึ่ง ซึ่งมันมีที่มาก่อน
เจ้าของก็เลย
จริง ๆ มันมีที่มาของไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าขอที่หน่อย
เล่า เล่าให้ฟังก่อนว่า หลาย ๆ คนก็บอก เฮ้ย ทำไมทำแล้วมันถึงไม่ได้ทุนประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
เออมันดูไม่แฟร์ว่ะแล้วไปซื้อชั้นหนึ่งทำไมวะ
เออ ซื้อมา ซื้อมา เก้าแสนหก ทำไมไม่ได้ เก้าแสนหก ล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
จริง ๆ มันมี มันมี สอง กรณีที่ประกันเขาให้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือ คปภ. เขาเป็นคนคิดมาแล้ว ว่าถ้าเกิดว่าเขาให้ทุนประกันระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอาจจะไปส่งผลถึงคนขับรถเนี่ย อาจจะใช้รถไม่ได้ระวังมาก ให้ทุนประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถพังรถเป็นอะไรไปเนี่ย ก็ได้เงินคืนเต็มๆเลยนี่ กูจะไประวังทำไมอะ
อ่ะ
ก็ได้คันใหม่ด้วย ใช่ไหมฮะ
อ่า
อาอันนี้คือข้อแรกสำหรับเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนอะไรเงี้ย ส่วนอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของการ
ครับ
อ่า ทุจริต อ่า สมมุติว่าวันหนึ่งเราใช้เนี่ยปีหนึ่งละ เราเบื่อแล้วเราอยากเปลี่ยนรถคันใหม่ ปกติก็ต้องไปขายมือสองใช่ไหม มือสองก็
อ่า
อ่า ราคา ราคาตก
ราคาตกอ่า
ถ้าคุณ คุณทุนประกัน ทุนประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย อ้าว จะไปขายมือสองทำไมอ่ะ
อ่า
ขับตกน้ำซะ
อ่า
หรือไม่ก็จุดไฟเผาซะ ก็ได้ทุนประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปซื้อ
อ่ามันมีคนหัวหมออย่างนี้
อาจจะไม่ใช่ส่วนมากเนาะ ก็เขาก็ป้องกันไว้
ครับ
เล่าอย่างนี้ก่อน
อ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้รับจดหมายทาง Great Wall นะฮะว่าเอ้ยจะต้องเปลี่ยนนะครับตอนแรกเนี่ยศูนย์ตีว่าต้องเปลี่ยนแบตราคานะครับเขาตีมาเนี่ยบอกว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะซึ่งราคาค่าซ่อมเนี่ยมูลค่าที่บอกมานะครับ หกแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทห้าสิบสตางค์กลับไปที่เคสนี้ก็บอกว่าดิฉันจะต้องจ่ายส่วนต่างรับผิดชอบร่วม สามหมื่น บาทอย่างนั้นเหรอทั้งที่รถมีประกันชั้นหนึ่งด้วยอุบัติเหตุความเสียหายเพียงเล็กน้อยแต่กลับถูกประเมินอย่างไม่ใส่ใจให้ต้องแบกมูลค่าอ่าคำถามที่สองนะทำไมแคมเปญประกันรถชั้นหนึ่งทางที่ทาง
อืม
Great Wall ให้เนี่ยเป็นทุนความคุ้มครองเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ทั้งที่ตัวรถมีมูลค่า เก้าแสนห้าหมื่นเก้าหมื่น ทาง Great Wall ก็เลยมาชี้แจงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดของ Great Wall นะล่าสุดทาง Great Wall เนี่ยรับเคสนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซ่อมให้จบเรียบร้อยไม่ต้องจ่ายเพิ่ม สามหมื่น ซึ่งสิ่งที่ Great Wall Motor ทำมาอันนี้คือของทาง Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับเขาบอกว่า เขาได้เข้าเอาทีมเทคนิคเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับนะครับ Great Wall ก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะครับสามส่วนด้วยกันหนึ่งทดสอบระบบแรงดันไฟฟ้าภายในแบตเตอรี่อันที่สองคือการตรวจสอบการรั่วไหลของระบบหล่อเย็นภายในแบตเตอรี่แพ็คอันที่สามนะครับการตรวจสอบการรั่วไหลของฝุ่นละอองและอากาศว่าเข้าแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับพี่นโรคือผู้บริหารของ Great Wall เนี่ยเขาก็เข้าไปดูเคสนี้ด้วยตัวเองนะครับอันนี้ผมต้องให้เครดิตนะฮะว่าเขาเข้าไปดูด้วยตัวเองว่าเอ้ยโอ้โหแค่นี้เนี่ยนะหกแสนบ้าบอนะมึงบ้าแล้วนะครับอันนี้คือเขาเอาไป test นะครับเป็นเครื่อง test แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แพ็คก็คือสรุปเคสนี้เนี่ยฮะพี่คุยกับทางทีมเทคนิคที่เขาเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับเขาบอกว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับเคสนี้คือเปลี่ยนเคสนะครับค่าแรงรวมอุปกรณ์รวมอะไรเสร็จแล้วประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทจบ
โอ้ ไม่แพงเนาะ ถือว่าถือว่าไม่
นี่แอบถามหลังไมค์มานะ สี่ถึงห้าหมื่น บาทพอเปลี่ยนเคสมันก็ต้องเอาแบตเตอรี่ของเดิมมาใส่ถูกไหม
อืมครับ
แล้วก็ต้องมาซีลผนึกเพื่อไม่ให้อากาศและน้ำเข้าไป
อืม
เพราะมันมีผลกับการรับประกันไอ้แปดปีของเขาด้วย
อืม ตอนแรกผมนึกว่าแบบจะแตะไป แสนหนึ่ง หรืออะไรเงี้ย เออ ถือว่า ก็ถือว่าไม่แพงเนาะใช่ไหมครับ?
ก็ใกล้เคียงว่าอย่างของ แซด เอส มันเคยมีเคสนี้เหมือนกันก็เปลี่ยนอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่น เหมือนกันครับนี่แหละฮะก็เลยกลายเป็นว่าเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างที่การสื่อสารผิดพลาดนะครับซึ่งวันนี้ Great Wall ก็เร่งแก้ปัญหานะแล้วก็ทาง Great Wall Motor เองก็เข้าไปคุยกับประกันในหลายๆค่ายแล้วนะครับที่คุยกันนะฮะก็เป็นว่าวันนี้เรื่องของดราม่านะครับสำหรับใครนะที่เข้าใจใช้ Ora Good Cat หรือคิดจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะครับปัญหานี้อาจจะต้องเจออีกพักหนึ่งเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่ได้ผลิตในประเทศไทยนำเข้าทั้งคันถ้าเฉี่ยวชนมีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่ามีโอกาสการเกิดบ่อยกันชนกันชนไฟหน้าเขาเอามาสต็อกอยู่แล้วแต่ถ้าชนหนักอันนี้แหละปัญหาแน่นอนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งกับกด
อืม อืม
See First ไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับและถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะเป็นกำลังใจให้ทางเราทำคอนเทนต์ดีๆออกมาสนับสนุนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านนี้นะฮะหรือแก๊งเสื้อมนุษย์ไฟฟ้านะครับเท่ๆเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยเพราะอย่าลืมนะครับวันนี้นะมันไม่ใช่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะมันคือโอกาสของอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้ามันคือการส่งต่ออากาศที่ดีไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันใน อี พี หน้านะครับ